สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับรายการ ROSEGAMER นะครับ วันนี้จะมาสอนการทำประตูเลื่อนแบบเซเว่นนะครับ อย่างแรกเลยครับ มีประตูนี้ก่อนนะครับ มีตัวนี้ก่อน จากนั้นก็วางกระจกนะครับ วางกระจกเสร็จแล้ว นับตรงนี้1 2บล็อก วางกระจกบล็อกที่3 1 2 3 นี่วางกระจกบล็อกที่3 แล้วก็วาง ไอ้ตัวนี้ วาง จากนั้นนะครับ เอาอิฐเลยก็ได้นะครับ ผมจะเป็นเอาอิฐ บล็อกอิฐนะ เอาบล็อกเลยก็ได้ เอาวางเสร็จปั๊บ จากนั้นขุดครับ แล้วก็วางแบบนี้ โอเค จากนั้นก็ขุดมา ขุดมาถึงตรงนี้เสร็จปั๊บนะครับ ให้ท่านวางนะครับ ถ้ามันวางไม่พอดีวะ โอเค ตรงนี้แหละ วางตรงนี้ จากนั้น ขุดครับ ขุด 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 แล้วก็ วาง จากนั้นก็วางเลสโตนครับ ไว้บนตรงนี้ ตรงบล็อกอิฐที่ผมวาง นะ จากนั้นก็ ขุดครับ ขุดแบบนี้นะ จากนั้นก็ วางเลสโตนครับ แล้วลองเดินดูครับ ถ้ามันไม่ได้นะครับ ก็ง่ายๆครับ ง่ายๆทุบนี่ออก นี่ จะเป็นแบบนี้ ทุบแบบนี้จะเหยียบปั๊บ ตัวข้างนี้เดี้ยงเนาะ แป๊บหนึ่งดูก่อน โอเค ข้างนี้ลืม วางแบบนี้ จำไว้นะครับ วางรูปร่างแบบนี้นะ วาง เพลิงไฟจุดไฟ จากนั้นก็วาง redstone ไว้บนบล็อกอิฐนี้นะครับ แล้วก็วาง redstone มาประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้นะ แล้วลองเดินดู เรียบร้อยผ่านแล้วครับ แล้วพอทำอีกด้านหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งคนสกายมา จากนั้นนะครับ มาละ จากนั้นก็วางบล็อกอิฐไว้ เป็นว่างไว้นะ ประมาณนี้ จากนั้นก็ขุดนะครับ ขุด ประมาณนี้ จากนั้นก็วาง redstone ครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วครับ ลองดูนะครับ โอเค แล้วก็ ปิดครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วครับ ส่วนตรงนี้ก็ง่ายๆครับ ก็ปิดบัง ไปเลย มันปิดบังตรงนี้ไม่ได้นะ แล้วก็ นี่ทำแบบนี้ แบบนี้ ให้มันนูนขึ้นมา แบบนี้นะ นี่ ขอจบเป็นอันการสอนเท่านี้นะครับ จากนั้นก็มาถึง งั้นก็มารีวิวแมปกันซะหน่อยนะ ดูแมปผมแล้วกัน เป็นไงแมป สวยไหม นี่เซิร์ฟพอส ช็อป ดูแมป เดี๋ยวพาขึ้นไปให้ดูข้างบน ดูข้างนอกนะครับ จะเป็นยังไง นะครับ มันเป็นโคมนะครับ เป็นลูกกลมๆ เหมือนเปาะ เหมือนโลกครับ เหมือนเปลือกโลกนะครับ ดู สวยใช่ไหมล่ะ นี่เพิ่งทำนะครับ โอเค ขอจบ เป็นอันเท่านี้ นี่คือรายการ ROSEGAMER นะครับ